สวัสดีครับ เห็นว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิที่ใช้และวัสดุที่ใช้ ในชิ้นงานที่ไปใส่ในนิสสันคิก ที่กันไม่ให้ไอ้ กระบังลมไปสีกับท่อแอร์นะครับ อันนี้ที่ผมใช้ผมก็เลยมาทดลองให้ดูเลยว่า มันเป็นยังไงนะครับ นี่ผมเอาเข้ามาในเผาในเปลวไฟเลย ตั้งเวลาก่อน นะฮะ ไอ้เปลวไฟเนี่ย ผมมาวัดดูด้วยอันนี้นะฮะ จะเห็นว่า ผมมาเผาเนี่ย ประหลอดตัวเนี้ยมันเพิ่ง ขึ้นถึงสุดเลยคือ 200 องศา เกิน 200 องศานะฮะเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาถึง 200 องศา นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอา ประหลอดอีกอันหนึ่งแต่อันนี้เราจะมองไม่เห็นผมเลยจะไม่เผา เพราะมันเป็น mercury เป็นประหลอด มันจะมองยากมากอันนี้ 400 องศา 400 องศาแต่มันขึ้นถึงประมาณ 350 องศา ในความเป็นจริงเนี่ยในห้องเครื่องของเราเนี่ย มัน ไม่เกิน100 องศา นะฮะผมไม่ได้ไปวัดแต่ว่าตามจากประสบการณ์เนี่ยแม้กระทั่ง ในห้องเครื่องของเครื่องยนต์ดีเซล รถสันดาปแบบเก่าเนี่ย ซึ่งเครื่องดีเซลนี่จะให้ความร้อนสูงสุด ในจำนวนเครื่องเทียบกับเบนซินนะฮะ มันก็ไม่ถึง100 องศาเรารู้ได้ไงว่า100 องศาโดยไม่ได้วัดก็คือว่า เรา นี่มันเริ่มละลายแล้วนะฮะ มันจะถึงจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่า เป็น flash point คือเป็นจุดที่มันจะเริ่ม มีการเผาไหม้มีเปลวไฟ <coughs> แต่ตัวเนี้ย มันก็มี แต่มันไม่ลุกเป็นไฟแล้วสมมุติว่า เปลวไฟที่มาเป็นตัวนำให้มัน ไหม้เนี่ยมันหายไป มันก็จะ เปลวไฟที่เกิดขึ้นมันจะหายไปเลย นะฮะเดี๋ยวจะทดลองอันนี้ให้ดู พอดีอันนี้เพราะอะไรเหตุที่มันเผาไหม้ช้าเพราะว่าไอ้ทองแดงเนี่ยมันเป็นนำความร้อนเข้าไป ก็เลยทำให้ความร้อนมันกว่าจะไหม้มันก็ช้าฮะ แต่ถึงมันไหม้มันไม่ลุกเป็นเปลวนะฮะมันแค่ละลาย ไม่เหมือนพลาสติกทั่วไปที่มันเป็นเชื้อเพลิง นะโอเคตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันก็ดับของมันเอง อย่างเงี้ย ดับแล้วก็กลายเป็นขี้เถ้าไปเลย นะ คือถ้าสมมติเราเผาตรงนี้ โดยที่ไม่มีตัวอื่นนำเลยเดี๋ยวเดียวมันก็ นั่นแหละ นี่เป็นอย่างนี้ถ้าเราเอามันออกมา อันนี้มันจะหยดเหมือนพลาสติกทั่วไป นะครับ แต่พอสังเกตนะพอมันหยดลงพื้นแล้วมันก็หายไปเลย เปลวมันดับไปเลย ซึ่งอันเนี้ยที่เวลาเขาทำเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรในประเทศที่มีมาตรฐานเนี่ยเขาจะต้อง ให้มีวัสดุแบบเนี้ย ซึ่งมันการลุกไหม้ มันจะไหม้ตัวมันเองจริงแต่มันจะดับของมันเองนะฮะ เนี่ยแต่ในของเราเนี่ยถ้าเราอยู่ในท่อตัวเนี้ยมันไม่เป็นไร นี่ทำไป3 นาทีกว่าแล้วนะฮะ มันก็จะลุกไหม้อย่างเงี้ยแค่นี้เอง นะครับ ฉะนั้นก็ไม่น่าต้องห่วง ในเรื่องความร้อนในงานที่เราใช้อยู่ณ ตอนนี้คือตัวนี้ที่เสียบเข้าไปเนี่ย มันจะ อยู่ในห้องเผาห้องเครื่องซึ่งมัน อุณหภูมิระหว่างใช้งานเนี่ย ก็น่าจะ ให้แค่กะก็ประมาณ 70-80 องศาเพราะอะไรเพราะบางอีกวิธีที่เรามาเช็คเองโดยไม่ต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ก็คือว่าเราจับแล้วสะดุ้งหรือเปล่า ถ้าสมมติเราจับตรง ตัวถังมันแล้วเราสะดุ้งเนี่ยอันนั้นค่อนข้างสูงละ 70-80 องศา แต่ถ้าจับแล้วเรายังจับได้ มันก็ยัง ถึงจะร้อนเราก็ยัง คิดว่ามันไม่ถึง100 องศาแน่นอน แต่อันเนี้ยเกิน200 องศานะฮะเปลวไฟตัวเนี้ย นะครับ นี่ก็เลยทำให้ดูเป็นแบบ วิทยาศาสตร์เลย นี่เผา4 นาทีนะฮะ4 นาทีกว่าแล้ว มันก็ยังไม่เป็นไร นะครับ วางใจได้ครับที่เราใช้จริงๆวันนั้นที่ผมทำผมทดลองแล้วแต่วันที่ผมทดลองเนี่ยมันไม่ลุกเป็นไฟแบบนี้ พอเราเอาออกจากเปลวปุ๊บมัน ก็ดับของมันเอง แต่วันนี้มันอาจจะ ยังไงก็ไม่รู้มัน ก็ไม่ดับ เนี่ยวันนั้นผมใช้งี้เผาเอา อย่างเงี้ย ก็เสร็จแล้วไปก็เป็นขี้เถ้าแบบนี้แหละ นะฮะ แต่นี่ยิ่งอันเนี้ยมันจะยิ่งนานเพราะว่ามัน จะความร้อนจนผมจับไม่ได้ซึ่งผมจะต้องเอาครีมจับ แต่ผมคงจะไม่ทำให้ดูละเพราะอันนี้ก็เป็นที่พิสูจน์ให้ดูว่าเราเผา5 นาทีกว่าเนี่ย สมมติเราไฟออกนะฮะ มันก็ไม่เป็นไร เนี่ยเราเผาอันนี้5 นาที นะฮะ เกินกว่านั้นก็ไม่น่าจะเป็นไร เผาไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไร จริงๆเปลวไฟเนี่ยถ้าสมมติเรามอง แสงดีๆตรงเนี้ยจะมีเป็นยอดอันหนึ่งถ้าเป็นสีเขียวๆเนี่ยอันเนี้ยจะองศาสูง แต่ตรงเนี้ยถ้าให้ผมกะประมาณเนี่ยก็ประมาณ300องศา ซึ่งมันก็สูงกว่าไอ้ที่เราจะใช้งานอยู่แล้ว นะฮะ นั้นเราค่อนข้างจะ <coughs> ปลอดภัยเรื่องวัสดุที่ใช้กับความร้อนที่มีอยู่ในรถ นะครับ